เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน คือฉันว่านั่นเป็นรถของเราอ่ะ เธอต้องออกไปทางประตูหลัก
เอาละวินุระวังด้วย พระเจ้าได้โปรดคุ้มครองวีนุด้วยหวังว่าจะไม่มีใครจำเขาได้
โอ๊ยโอ้ย ตาบอดได้ยังไงฮะเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
ขอโทษค่ะแม่
แม่เหรอ
แม่มาทำอะไรที่นี่ นี่เธอรู้ว่าฉันซ่อนวินายักเอาไว้อย่างนั้นเหรอ ฉันทำอะไรลงไป พระแม่ริวารา
อะไรนะเธอว่าไงนะ
โค ลิวารา
ภาษาอังกฤษเหรอ Who are you? What you doing here?
Your mama โคลิวารา
ฮะ
<laughs> You wanna โคลิวารา
ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่เธอพูดหรอกนะ พูดฮินดีได้ไหมฮะ
I Uganda.
ไม่พูดฮินดี
You wanna โคลิวารา
ไม่พูดอังกฤษด้วยอูกันดาอะไร
โคลิวารา I Uganda อับริบาบาอูริบาบาซิจาซิจาชิลิบาบาโคลิบาบา
โอ๊ยอะไรเนี่ย
โอโคลิโคล
อุ้ยหยุดนะหยุดหยุดเธอิทำอะไรของเธออุ้ยบ้าไปแล้วเหรอนี่อย่ามองฉันแบบนั้นนะไปให้พ้นเลย
โคลิบาบา อุลิโคลิวาราโคลิวารา
ไปให้พ้นจากฉันนะไปอุ้ยพระเจ้าอย่ามาจ้องฉันนะฉันเกลียดแบบนี้ไปเลยไป
จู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 
พระเจ้าช่วยด้วย ฉันตายหรือยังก็ไม่รู้
<laughs>
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ฉันกลัวแล้วกลัวแล้ว อย่ากินฉันนะโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วฉันยังอยู่โอ้ยหนีดีกว่า
สิทธิทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมเธอไปไหนมา สีหน้าเธอดูไม่ค่อยโอเคเลย
ฉันบอกวีนุไม่ได้ว่าแม่ไปหาเขาที่นั่นฉันไม่รู้ว่าเขาจะมีทีท่ายังไง เขาคิดว่าแม่ของเขาไม่มีวันทำอะไรผิด
เป็นไรไป
ก็เปล่านี่ การที่จะพาซูเปอร์สตาร์วินกุนทราออกไปไหนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ มันเป็นงานที่ยากมากๆเลยล่ะโอ้พระเจ้า ให้ตายสิฉันเหนื่อยจัง <sighs> เหนื่อยมากเลย <laughs> เราพร้อมจะไปกันต่อเลยไหม
ฉันพร้อมทุกเมื่ออยู่แล้ว <laughs>
<laughs>
มันจะรีลมอะไรหอบมาถึงนี่
อ๋อฉันแค่แวะมาน่ะฉันคิดว่าจะมารับสิทธิกับปราจีที่นี่ แต่มันก็นานมาแล้วที่ฉันไม่ได้เจออนิเกตแล้วก็สาวิตาฉันก็เลยตัดสินใจมาที่นี่น่ะ แล้วทุกคนไปไหนกันหมดล่ะ
ไม่มีใครอยู่หรอกนะมันจรี
ไม่มีเหรอ นั่นแปลว่าสิทธิโกหกเรื่องที่เธอบอกว่าเธออยากจะมาฉลองวันเกิดของปราจีกับพ่อแม่ของพวกเธอดูเหมือนว่าเธอจะทำอะไรบางอย่างด้วย
เป็นอะไรไปมันจรีคุณดูสับสนนะมีอะไรหรือเปล่าฮะ
ฉันเป็นอะไรเหรอเปล่านี่ ฉันกำลังคิดถึงเด็กสาวคนที่ฉันเจอที่นี่เธอ ดูแปลกๆพูดจาก็ดูแปลกๆแล้วดูเหมือนว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของตัวละคร
คุณเจอกับเด็กสาวที่ พูดอะไรกับคุณอย่างนั้นเหรอคะ
เธอพูดอะไรบางอย่างนะอนุปมาโอลิวดาโอลิวดาอนุปมาอ่ะฮะ ชากานากาชักมกา
<laughs> นี่มันอะไรเนี่ย
สิทธิเขาได้มาที่นี่กับวินายักษ์หรือเปล่า
ทำไมวินายักษ์ต้องมาที่นี่ล่ะและสิทธิก็กลับไปตั้งนานแล้ว
ถ้าพ่อแม่สิทธิไม่อยู่และถ้าสิทธิเขาไปแล้วงั้นคุณทำอะไรอยู่ที่นี่ล่ะคะ
ฉันมาที่นี่เพื่อเอาเอกสารการผ่าตัดของสิทธิน่ะ ฉันต้องการใช้มันทำบางอย่างแต่ฉันคิดว่าเอกสารพวกนี้อยู่บ้านฉัน
อ๋อละคือฉันต้องขอตัวก่อน ทำไมปฏิมาดูลุกลี้ลุกลน ฉันแน่ใจว่าเธอต้องปิดบังอะไรไว้ ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องหาสิทธิและก็วินายักษ์ให้เจอ พวกมันสองคนไปอยู่ที่ไหนกันนะ
ปล่อยแล้วนะ
ปล่อยเร็วปล่อยสินี่ฟังฉันฟังฉันโชตาราชูน่ะรู้จักฉันเขาเจอฉันในแอฟริกาและเขาก็เป็นเพื่อนฉันด้วยนะ
นี่ปล่อยมือฉัน อืม
ไม่เข้าใจในสิ่งฉันพูดหรือไงฮะเนี่ยฉันน่ะบอกนายไปแล้วนี่นะลูกพี่ไม่พบใครทั้งนั้น
ดูนี่ ดูนี่ เราคุยกับเขาเราเป็นผู้ผลิตหนังชื่อดังเลยนะโชตาราชูจะทำงานในหนังของเราเราจะสร้างหนังพวกนั้นกับเขาเราจะเอาเงินมาให้เขา
อ๋อเราจะเอาเงินให้เขา
ใช่
อ๋อใช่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 เราเป็นคนสร้างหนังเราเคยเจอเขาในแอฟริกาเราอยากให้เขาเป็นพระเอกเราอยากให้เขาเป็นนักแสดงนี่เป็นความฝันของเขาเลยเราจะเติมเต็มเขานี่นายน่ะอยากให้เขาฝันสลายเหรอ
ฟังนะ ฉันขอเตือนพวกนายเลยนะถ้าโชตาราชูรู้ว่านายไม่ให้เราเข้าไปแล้วก็เขาจะต้องสับนายเละเป็นชิ้นๆแน่เลย
เออใช่ใช่แบบนี้แบบนี้
ใช่ ถ้าความฝันเขาแตกสลายนายจะไม่มีขาไว้ยืนไว้เดินอีกเลยได้ถ้านายไม่รักขาตัวเองเราไปกันดีกว่า
อ๋อใช่ใช่ใช่เออใช่ใช่เราไปกันเถอะปะ
ก็ได้ก็ได้
อ่าฮะ
เดี๋ยวก่อน ตามเรามาเร็ว
เยี่ยมไปเลย
ว้าวมันต้องอย่างนี้สิฉันจะทำให้โชตาราชูกลายเป็นดารา
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่แอฟริกาถึงอินเดียทุกคนจะต้อง
ใช่
เดี๋ยวก่อน
รู้จัก
เลย
เดี๋ยวก่อน
เขา
เหรอ
หวัดดีเมียของโชตาราชูดีปาใช่ไหมโชตาราชูบอกฉันว่าเธอเป็นเมียคนที่สามของเขา
มีธุระอะไร ตัวตลกสองคนนี่ใครกันเนี่ย
เราเป็นเพื่อนกับโชตาราชูเรา
คุณนายครับ
คือ
พวกเขามาจากแอฟริกา พวกเขาบอกว่าอยากสร้างหนังให้ลูกพี่ พวกเขามาหาเขาอ่ะ
ใช่ใช่
หืม จริงเหรอ จริงสิ ไปแต่งหน้าเข้มๆแบบนี้มาจากไหนกันฮะ งี่เง่าเส้นดีเลย ฉันรู้แล้วล่ะ พวกแกเป็นตำรวจใช่ไหม